สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ <coughs> ตอนนี้งานเสร็จแล้วค่ะ จินตนากตะลงแนวทางลาวพัฒนาต่อไปค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนา ของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ตอนนี้เสร็จงานแล้วค่ะเพิ่นก็เก็บเขาเก็บของเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะ อ่า เก็บของซอยเพิ่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม ทำพิธีเบิกเนตรค่ะ เสร็จเรียบร้อย เบิกเนตรพระอุปคุตนะคะ เสร็จเรียบร้อยเป็นวัดป่าค่ะคุณผู้ชม มาขอโชคขอลาภนำล่ะค่ะคุณผู้ชม หาเทือมีโชคมีลาภเนาะทำบุญในมื้อนี้ค่ะ ให้เจ้าที่เจ้าฐานภูมิฐานเจ้าที่เพิ่น แล้วก็มีตรงที่ในวัดในวานะสถานที่แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวลงลาวพัฒนาต่อไปก็เป็นลาวพัฒนา <coughs> สามเซียนสามอาจารย์ค่ะ ลาวพัฒนาสามอาจารย์ เอาฝากคุณผู้ชมในวันพุธค่ะ วันจันทร์ผ่านมาถ้าผู้ใดยังบ่มานบ่ปังค่ะ ตามต่อมือนี้ค่ะคุณผู้ชม แนวทางสิพาคุณผู้ชมปังกับมือนี้ล่ะค่ะ อ่าเพราะว่าวันจันทร์วันปราบเซียนเนาะวันพุธกะ อ่ะลู่ทางแน่แล้วค่ะ พุธกับศุกร์หอดวันศุกร์ก็เป็นมือใกล้ปีใหม่เนาะค่ะมือนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว อ่ายี่สิบเจ็ดวันศุกร์ ยี่สิบแปดวันเสาร์ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์สามสิบวันจันทร์ <coughs> ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วค่ะ ปีหกแปดกำลังสิมาเยือนเฮาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม ผู้ใดบ่ท่านหมานบ่ท่านปังนะคะ ก็ขอให้หมานหมานปังปังขอให้หมานหมานขอให้รวยๆหมดหนี้หมดสินกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกคนค่ะ ให้ได้เป็นเศรษฐีมีมังกันทุกคนค่ะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นว่า หันพยาธิโรคา หันมีมามันเป็นทุกข์นะคะทุกข์เทิงใจทุกข์เทิงกายทุกข์เทิงทรัพย์สินเงินทองเฮานำเพราะฉะนั้นกะดูแลสุขภาพนำค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ลาวพัฒนาสามเซียนสามอาจารย์ค่ะคุณผู้ชม มีของเอ่อเซียนสกลคนอุดร แล้วก็ของอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยคนบ้าหวยค่ะ แล้วก็ของไผอีกเนาะคนหนึ่ง ยายนางจินตนาลงไปแล้วเนาะ ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะ ของปู่ศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแล้วก็เพิ่นให้ตัววิ่งบนจังซี่แล้วก็มาบนค่ะเพิ่นให้วิ่งล่างก็มาล่างตามที่เพิ่นให้เนาะค่ะแต่ว่าจับคู่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างค่ะคุณผู้ชมจากที่เพิ่นเคยเดินดีมาอ่าห้างวดเจ็ดงวดนะคะแล้วก็มาหลุดเนาะมันก็มีเขามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ก็เบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อค่ะเพราะว่าแนวทางคำนวณมันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วค่ะ คุณผู้ชมบ่ายสามโมงแล้ว จินตนาจะฟ้าวลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ บ่ายสามโมงกว่าแล้ว ทางจอดรถก็อยู่ไกลๆค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะพายางไปที่รถเนาะค่ะ
โอ้ย ห่วย
เป็นหยัง
จ้าสาธุสาธุ
มีหอดคนถ่ายรถเว้ย
แม่
ไป
ผูกแขนเอาไข่แขนนั่นเด้อปู
เอาขึ้นมาปลูกกันยังลงไป
ผูกก็สั่งให้ผูกผูกมันไป
มาบ่ได้ผูกปะนั่น
ผูกนี่ข่อยสองอันสามอันเลยดิ นี่เขาจะผูกไป
ก็คนผูกเพิ่นทุกคน
ไป
<laughs> อยากได้ตะไคร้แจ้ละ
แย่ มันแย่
<laughs>
เอาผิดแล้ว
ใส่ละไก่แจ้
ไอ้หยา
ไปใส่เนี่ยบุมีเก็ดตัวหนึ่งไหม
รถเจ้าจอดอยู่ไสยาย
จะจอดทางหลังพุ่น
แต่นายแต่นาย
อ่ะน้ำห่อนขอยตักไว้
ได้เก็ดตัวหนึ่ง
โอ้ยอันอันกินอันกินน้ำห่อนจะบินเพื่อซ่า
จอดอยู่ทางหลังพุ่นนะ
ถ้าเราเดี๋ยวขวดให้ไปมันให้บ่ได้แล้วมันห่อนเนาะ มันห่อนบ่สั่น
ขวดพลาสติกห่อนแห้งแล้วค่ะ
ห่อน
เอาเข้ามา กราบลาปูติ
มันสิลงไปอยู่ไหม
ติ
มันเราบ่บักกอกแซ่บ
หืมต้นน่ะเด้พูนต้นนั้นดกพุ่นน่ะ
ใส่พระอาจารย์เก็บไปให้บักกอก นี่ได้ง่ายบักกอกสองไม้หนึ่ง
ต้นใดต้นนี้แต่
ต้นนั้นมั้งต้นนี้หมดแล้วได้หรอ ต้นนั้นละหน่วยสีเดียวกันอยู่
เพิ่นเก็บไว้ให้ตินี่ แม่นบ่
อืมต้นนี้มันหมดแล้วไหม
ไอ้ตัวน่ะ
ตัวให้อย่างนี้
มะกอกตำบักหุ่งค่ะ เอาไปตำแก้วก็ได้เนาะตำแจ่ว
ตอนนี้ก็ได้
ตำบักหุ่ง ต้นมะกอกจนว่าเกลี้ยงแล้วผ่านต้นใดก็เกลี้ยงมันเบิดหน้ามันเนาะ เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศดีดีตอนนี้เย็นสบาย ทุ่งนาฟ้ากว้าง คือเป็นขาอ่อนขาบ่มีแรงแบบนี้ ใส่เรารถเข้าไปจอดไว้ใส่ โบ้ยเอารถขอยไปเสียบไว้ในเทียงทงหน้าพุ่นแหม่
ไม่ค่อยไปได้บานสีเฮียมันมา
ค่ะลาวพัฒนาค่ะของวันที่ยี่สิบห้านะคะวัน วันนี้วันพุธค่ะเซียนสกลคนหนองหานให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม เจ็ดตัวเดียวไม่ลองไม่รู้ว่าสั่นค่ะ ลูดเลยค่ะคุณผู้ชม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าลูดเลยค่ะราเบโตวินกับมี่ หนึ่งศูนย์ สองสามสี่ห้าค่ะจริงๆศูนย์ต้องน้ำหนาจิตนาอ่าเอาไปเลี่ยงเป็นตัวที่สองเนาะค่ะ เจ็ดจับใส่กับทั้งเบิดเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ลองไม่รู้ว่าสั่นค่ะ อ่าเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นอ่าลงให้ประท่านค่ะ จินตนาก็เลยบ่ได้ลงให้คุณผู้ชมในเบิ่งกันเอาค่ะแคปไว้ค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบพระคุณค่ะเซียนสกลคนอุดรนะคะไม่ลองไม่รู้ลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชมลองรูดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รูดไปเลยค่ะเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ ต่อไปค่ะเป็นอของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดรอบที่ผ่านมาของวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่ผ่านมาปู่ศูนย์เจ็ดให้วิ่ง ห้ากับหกค่ะคุณผู้ชมจับคู่บหอดเนาะค่ะไปไม่ถึงห้าแปดไม่ไปไม่ถึงห้าแปดนะคะก็เลย อ่าหยุดอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม มืดจักหน่อยค่ะ ค่ะคุณผู้ชม เบิ่งของมือนี้เนาะค่ะเนาะ ของวันนี้ปู่โคราชให้วิ่ง ห้าบนหกล่างค่ะเพิ่นเน้นหาค่ะคุณผู้ชมห้าบนหกล่างเน้นห้า แล้วก็จับคู่ห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะเน้นหาด้วยค่ะคุณผู้ชมเน้นห้าบนค่ะของเพื่อนบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะคุณผู้ชมตัววิ่งนะคะ <coughs> ที่ผ่านมาไม่ผ่านแล้วเนาะเอาต่อไปค่ะคุณผู้ชม เป็นของอาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อยนะคะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ให้หกกับสี่ไม่ผ่านนะคะหกกับสี่ไปกลับด้วยเพิ่นมีโค้งสุดท้ายมาให้จินตนาบ่ลงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันลงบ่ทันเนาะ อ่าลาวพัฒนา ปกติก็ลงเทื่อเดียวแล้วเลยเนาะค่ะจะไม่มีโค้งสุดท้ายจินตนาก็เลยบ่ได้ลงให้ แต่การไม่ลงกับบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้อาจารย์ต้อยให้วิ่งหนึ่งกับสองบนล่างค่ะตัววินก็หนึ่งสองห้าหกเจ็ดนะคะหนึ่งสองจับคู่กันกับหนึ่งสองห้าหกเจ็ดเนี่ยจับใส่กันค่ะแต่เพิ่นก็จับเป็นคู่มาให้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่มีบ่มีหนึ่งเจ็ดค่ะคุณผู้ชม อ่าแสดงว่าสองตรงมาแห้งเนาะเพิ่นให้มาสองห้าห้าสอง สองเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะมื้อนี้ดับเก้าค่ะ คุณผู้ชมเลขดับของอาจารย์ต้อยเอาอยู่นะคะ เอาขอบพระคุณหลายๆค่ะอาจารย์ต้อยค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ แบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้หมานขอให้ปังสุขคนเด้อค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทาง ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้แนวทางแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่เข้ามาดูแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้รวยๆค่ะ คุณผู้ชมโชคดีทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ